ครับ
ตรัง เอฟ ซี พบกับไทยฮอนด้านะครับ ก็เก็บชัยชนะได้แล้วนะครับ ในบ้านของตนเองนะครับสำหรับตรังครับ
ใช่ครับ
สองศูนย์ ครับ
ก็เป็นสามคะแนนแรกของตรังเลยนะครับ หาอยู่นานนะครับ ก็อ่ะมาแล้วใช่ไหมครับ อ่าคุณธนูคุณาธรรมนะครับ ไปที่สนามเทศบาลนครตรังกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
โยพี่โดพี่โยครับผม
ครับผม
ครับ
ครับผมวันนี้ก็อยู่ที่สนามเทศบาลยานครตรังครับผมก็เกมแชมเปี้ยนลีกครับนัดที่ห้าของ ตรัง เอฟ ซี กับไทยฮอนด้าครับผมซึ่งเกมนี้อย่างที่ทราบก็เป็น ทางฝั่งของเจ้าบ้านครับที่เอาชนะไปได้ครับก็เกมนี้นี่ทั้งสองทีมนี่ก็ ต่างเน้นเป็นพิเศษนะครับผมก็เพื่อจะเก็บสามแต้มให้ได้ครับเจ้าบ้านนี่มี อเนกผูกกระแสครับวันนี้ที่จากแต่เดิมที่เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับก็วันนี้มารับหน้าที่แบ็คขวาครับรวมทั้งอังเดวูมาก็พร้อมที่ลงล่าตาข่ายครับส่วนทางฝั่งไทยฮอนด้านี่ก็มี ทางด้านเบคเคนบาวเสืออินครับอ่ากลุ่มแดนกลางแล้วก็มีอิงฟ้าวาตโยครับวันนี้ก็วันนี้ไปเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับเริ่มเกมนี้ก็เป็นทางฝั่ง ตรัง เอฟ ซี ครับผมที่ ทำได้ดีกว่าครับและนาทีที่สิบสามเนี่ยก็ได้ลุ้นก่อนเลยครับจากจังหวะที่ประเวศหอเจริญครับปั๊มแย่งบอล จากผู้เล่นไทยฮอนด้าได้ครับแล้วก็ลากไปเปิด บอลเรียดครับจากริมเส้นฝั่งขวาแต่ลูกนี้นี่คือไม่มี ผู้เล่นตรังเข้าชาร์จทันเลยครับก็ตรงนี้ถ้ามี บอลไปโดนใครนี่ก็น่าจะเข้าประตูครับแต่โชคดีที่ไม่โดนใครครับฮอนด้าเลยไม่เสียประตูในจังหวะนี้ครับ ถัดมาอีกหนึ่งนาทีครับก็โอกาสก็ยังเป็นของเจ้าบ้านครับจากการ จ่ายบอลทะลุช่องครับตรงบริเวณกลางสนามของวรัญยูห่วงญาติครับให้กับอเนกผูกกระแสครับแบ็คขวาที่เติมขึ้นมาสูงครับได้ยิง ในกรอบเขตโทษครับแต่ลูกนี้ก็ไปติดเซฟของซากิรูผู้ผู้รักษาประตูของ ทีมเยือนครับก็เซฟไว้ได้อีกครั้งครับ
ครับ
ครับกระทั่งเข้าสู่นาทีที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยแฟนบอลเนี่ยก็ เจ้าบ้านก็ได้เฮกันลั่นสนามเลยครับเมื่อมาได้ประตูออกนำครับ จากจังหวะสวนกลับครับ ไทยฮอนด้าที่กำลังบุกเพลินครับแล้วก็พลาดเสียบอลให้กับนิธิโรจน์ โสกุมาครับที่ จังหวะนี้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับลากบอลหลบสองผู้เล่นของเจ้าบ้านครับก่อนที่จะไหลต่อไปให้อังเดวูมาครับ ก็หลุดเข้าไปแตะหลอกกองหลังก่อนหนึ่งจังหวะแล้วก็ปั่นด้วยขวาลูกนี้ครับส่งบอลเสียบเสาไปอย่างสวยงามครับก็ตรัง เอฟ ซี ครับขยับออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ หลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ยังคงเป็นตรังครับที่ครองบอลได้ดีกว่าครับแต่ยังไม่สามารถทำอะไรได้ก็ผ่านครึ่งชั่วโมงเนี่ยฮอนด้าก็มามีโอกาสครับเป็น จังหวะจะแจ้งเพียงครั้งเดียวครับของเขาก็จากจังหวะที่สุริยพงศ์ศรีลาปฏิพัฒน์ครับได้ ลองสับไกลจากระยะประมาณยี่สิบสามหลาครับบอลเนี่ยพุ่งเฉี่ยวเสาไปนั่นคือจังหวะเดียวของทีมเยือนครับก่อนที่ หมดครึ่งแรกเนี่ยเป็นทางด้านตรัง เอฟ ซี ครับยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ครับ
ก็มาเริ่มมันครึ่งเวลาหลังเนี่ยก็ ลูกเกมของ อ่าลูกเกมของทีมเยือนก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีครับจนต้องถอดเอาสันติภาพราชนิยมนี่ออกครับแล้วก็ส่งชนรงค์สมุทธานี่ลงมาแทนครับแต่เจ้าขาแต่เจ้าตัวที่ลงมาใหม่อยู่ในสนามได้ไม่ถึงห้านาทีครับก็ได้รับบาดเจ็บครับจนต้องเปลี่ยนออกคือก็ทำให้เสียโควต้าไป หนึ่งตัวผู้เล่นอย่างน่าเสียดายครับก็ ทำให้เกมนี้ก็ยังไม่ยังสู้เจ้าบ้านไม่ได้ครับก็เกมนี้ก็เซตกันไปเรื่อยๆครับหลังจากได้ประตูนำนี่ตรังเอฟซีก็ไม่ได้เร่งมากครับก็รอจังหวะสวนกลับ เป็นระยะระยะครับก็ อีกทีนึงก็มาช่วงท้ายเกมครับเจ้าบ้านตรังเอฟซีก็มาได้ประตูหนีห่างครับหนึ่งประตูศูนย์ ต่อเป็นกฤษดากุลอินตาครับตัวสำรองที่เพิ่งได้ลงมาครับได้บอลเดียว จากกราบขวาเข้าเข้าไปแปรส่วนตัวซากิรูนายด่านของทีมเยือนเข้าประตูไปครับ
ครับ
ก็เป็นประตู สองศูนย์ ครับตอกฝาลงไปในที่สุดแล้วทำให้จบเกมเนี่ยเป็นทางด้านตรัง เอฟ ซี ครับเปิดบ้านเอาชนะไทยฮอนด้าครับไปด้วยสกอร์ สองประตูศูนย์ แล้วก็ถือเป็นสามแต้มแรกในรอบแชมเปี้ยนลีกของพวกเขาด้วยครับ
ครับผม หลังเกมเป็นไงครับ
ครับผมหลังจบเกมเนี่ยวันนี้ก็วิถีสุขพิทักษ์ครับประธานสโมสรนี่ก็ ให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองแล้วก็บอกว่าก็แน่นอนครับก็ดีใจครับดีใจมากกับสามแต้มวันนี้ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครได้ชมเกมนี้เขาบอกว่าตรังเอฟซีนี่เล่นได้ดีทุกนัดครับ
ครับ
เพียงแค่ไม่มีไม่มีแต้มเท่านั้นเองครับวันนี้ก็ถือว่าพอใจครับกับสามแต้มที่ได้มา
ครับ
ส่วนด้านโค้ชเต่ากับอภิรักษ์ศรีอรุณเนี่ยก็บอกว่าทุกอย่างวันนี้ไม่เป็นใจให้กับทีมเขาเลยครับแม้แต่น้อย
อืม
แต่ด้านตัวผู้เล่น
ครับ
ก็ ที่ลงไปใหม่ก็เจ็บอีกก็วันนี้โชคไม่เข้าข้างทีมเราครับแต่ก็เขาก็บอกว่าทำเต็มที่แล้วครับก็ก็ยอมรับกับผลที่ออกมาครับ
ครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็แฟนบอลที่เข้ามาชมนี่ก็ค่อนข้าง เยอะพอสมควรครับประมาณ พันเศษๆครับพันปลายๆครับประมาณพันสี่พันห้าได้ครับผมก็เก็บค่าบัตรผ่านประตูไปได้ทั้งสิ้นหกหมื่นแปดพัน
ครับ
สองร้อยเก้าสิบห้าบาทครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณธนูครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
ก็เป็นผลการแข่งขันสองคู่นะครับ ศรีสะเกษเจ้าบ้านก็ชนะตรังเจ้าบ้านก็ชนะนะครับ
ได้ครับผม
อืม
อ่า
ทำไมสถานการณ์ตอนนี้ศรีสะเกษดูดีตรังก็ หายใจพอมียังมีโอกาสนะครับ
ครับผม
ห้านัดเดี๋ยวเราไปดูชนะทั้งคู่ไปดูตารางคะแนนกันดีกว่าครับสถานการณ์ผ่านไปแล้วครึ่งทางแล้วนะครับ
ครับ
ตราดโอ้โหตราดกับศรีสะเกษสิบคะแนนเท่ากันแล้วนะครับศรีสะเกษระยองเก้านะครับเชียงใหม่ขึ้นมาห้าหลังจากที่เมื่อวานพวกเขาทำได้แค่เสมอตรังชนะนัดแรกนะครับก็ห้าคะแนนเช่นกันไทยฮอนด้าสามคะแนนสถานการณ์ตอนนี้ ดูดีมากนะครับศรีสะเกษตราดระยองก็ถือว่ายังไม่ขี้เหร่นะครับสำหรับพวกเขาเองนะครับ
ใช่ครับผมก็เหลืออีกห้าเกมนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับโดยเฉพาะเชียงใหม่ที่ตั้งเป้าว่าจะเลื่อนชั้นนะครับแล้วก็เป็นตัวเต็งด้วยในนี้นะครับ
ใช่ครับ ก็น่าสนใจนะครับสี่ห้าหกเป็นแชมป์ของภาคเหนือภาคใต้แล้วก็ภาคกรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะครับ
ครับผม เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับผมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ
ครับ